สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง TCC X2 นะครับผม ก็วันนี้ก็มาตามคำขอนะครับ ที่มีคนหนึ่งอ่ะ ขอมาว่า ให้แจกมอด ที่ผมทำรถ ดัมไปครับผม ซึ่งมันจะ ขอโทษครับ ซึ่งมันจะน้อยแต่ผมก็ทำให้นะครับผม เพื่อคนดูนะครับผม มอดก็คือ โหลดมอดในเกม เลยก็ได้นะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาสอนโหลดมอดในเกมนะครับ ส่วนโหลดในเพจนี้เดี๋ยวผม ค่อยทำอีก EP หนึ่งนะครับผม ก็ ไปเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม ก็เข้าเกมมาแรกๆก็มันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมสร้างใหม่นะ นี่นะครับ นี่คือแมป โหลด มอดของกับโหลด มอดแมป ก็อยู่ในโหลดได้ในเกมเลยนะครับผม อันนี้ ของในเกมนะ แรกๆโหลดเกมมามันยังมีของน้อยๆอยู่นะครับ ก็เนี่ยมันก็มีเท่านี้ครับ ครับผม ผมจะไปสอน โหลดมอดในเกมนะครับ ในตัวเกมนี่แหละเข้าไปเลย ก็เกมนี้มันก็จะมีโฆษณานะครับ ต้องเซฟไว้ก่อนนะครับเกมนี้ ถ้าไม่เซฟ แล้วออกจากเกมเลย ของที่เราสร้างมามันจะหายนะครับ เลิกเล่นตอนไหนก็เซฟตอนนั้นนะครับผม ก็ออกจากเกมแล้วก็ กด นี่กด play แล้วก็โหมดเห็นไหมครับ มอด ก็กดเข้าไปครับผม ปึ๊บ นี่ครับ อยากได้อะไรก็ กดโหลดเอาเลยครับ install นะครับ กดเลยนะครับผม ปั๊บ นี่กดนี้ละ แล้วก็ล้อกดอยากได้อะไรก็กดไปเลยนะครับผม แต่มันจะมี โฆษณานี่ ก็ทนเอานะครับผมนี่ มอดเราอยากได้ไหนก็กดนะครับ มีทั้งหมด9หน้านะครับ มอดเครื่องมอดสวิตช์ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็มาเลือกดูเอานะครับผม แล้วก็ลองไปเข้าในเกมดู ว่าของมันเข้าหรือเปล่า กดอันที่2นะครับ ถ้าเราเซฟไว้แล้ว นี่มันจะขึ้นมาที่เราเซฟนะครับผม มาแล้วเรากดดูของนะครับ รูปกระเป๋าครับปึ๊บนี่ไง ของเยอะกว่าเดิมอีกนี่ เต็มเลย อยากได้อันไหนก็โหลดมาเอานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนใครอยากให้ผมทำรถอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย